คนที่รู้เรื่องว่า24ล้านไม่มีจริงผมขอสั้นๆมีใครบ้างกี่คน
เป็นการสร้างขึ้นมา หงส์ทองค่ะ คุณเพชรพันปีค่ะ คุณรินลดาค่ะแล้วก็บิ๊กเอ็มค่ะ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษอะไรอ่ะ
แฟนเพจที่ติดตามแล้วก็ ที่หนูพูดออกมาพูดช้านะคะประชาชนชาวไทยหนูจะพูดด้วยพื้นฐานของความจริงวันนี้ส่วนไหนที่ลินผิดลินจะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆ
จุด24ล้านเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเขาถูกจริงหรือไม่จริง
คือเขาอย่างนี้ค่ะ หนูรู้ในส่วนที่ว่ามันเป็นการล็อกรางวัลสมนาคุณร้านเพชรให้หนูกับน้องบิ๊กเอ็ม
อาจารย์นี่คืออาจารย์อะไรเป็นครูหรือ
เป็นนักพยากรณ์ค่ะ
ไหนลองเล่าสิฮะเรื่องเพชรพันปีกับคุณมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกัน
ของหนูเนี่ยไม่ได้มีความสนิทสนมกันมีแค่ในฐานะลูกค้ากับผู้ค้าเพชรเป็นลูกค้าซื้อนาฬิกาปาเต็กเขาความที่หนูชอบซื้อเพชรอยู่แล้วหนูก็เลยสั่งทำตัวนี้ค่ะ
ครับ อะไรฮะ
นะคะแต่ว่าในตรงนี้เขากำหนดว่าหนูต้องไปรับ งานเนี่ยวันที่ 17 ธันวาคม 2564 ไปถึงเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยถูกรางวัลที่ 1 ในงวดของวันที่
อืม
16 ธันวาคม 2564 นะคะซึ่งหนูก็เชื่อโดยสนิทใจว่าเขาถูกรางวัลที่ 1 จริงๆอ้างอีกว่าถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 อีกแล้ว
65 ถูกรางวัลที่1อีก
ใช่ค่ะแต่
ชี้ให้ดูว่าเนี่ยถูกรางวัลที่1นะลองดูนี่ เดี๋ยวคนนี้หลอกคุณนะ
หนูคิดอย่างเดียวว่าคนนี้ต้องทำบุญด้วยอริยทรัพย์มาแน่หนูคิดอย่างนี้จริงๆพี่
หมอดูอ่ะเราไม่รู้เลยเหรอว่าเขาหลอกเราอ่ะเราไม่ต้องรู้สิเราเป็นนักพยากรณ์จับยามปุ๊บต้องรู้ว่าเขาหลอกนะ
นี่แหละเป็นประเด็นที่หนูต้อง ขอโทษนะคะ
ไปเจอเพชรพันปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงพาไป
เพราะพี่เขาซื้อสบู่500ก้อนเป็นจำนวนเงิน 20,000 กว่าบาทแต่มีข้อแม้ว่าลินต้องพาบิ๊กเอ็มมาด้วย เขาพูดอย่างนี้ชัดเจนค่ะ หนูรู้ว่าเขาจะจัดการ manage ของเขาเองได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาซื้อจริง 4,000 กว่าใบ แล้ว
เนี่ยได้หนึ่งใบแล้วคุณเองก็ได้หนึ่งใบนะ
เขาจะให้สัญญาว่าจะให้ค่ะ
แล้วเขาให้ไหม
ไม่ให้ค่ะ
แต่คุณไปรับเงินเขานะ
ไล่กระเป๋าเปล่ากลับบ้านค่ะ
ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม อันนี้คุณลินคุยกับใครฮะ
อันนี้หนูยอมรับว่าเป็นแชทของหนูจริงนะคะอันนี้น่าจะเป็นไทม์ไลน์แชทก่อนที่ปรึกษาเรื่องบัตรคอนเสิร์ตนะคะใช่ก็คือเขาเนี่ยจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการขอสปอนเซอร์เหมือนกับว่าแนะนำลินให้ไปของานหงทองเพื่อสปอนเซอร์
โอเค โอเค
ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอะ วันที่หนึ่งพอถูกปุ๊บ วันที่สอง เขาจัดงานนางงาม5คนไปมอบรางวัลที่ King Power
ค่ะพี่
Big M ไปคุณไป นะฮะเพชรพันปีไป นะ นี่นะฮะถูกไหม
ใช่ค่ะหนูว่ามีหน้าที่คือรับของสมนาคุณจากร้านเพชรกับน้องหนูบอกว่าแม่น้องไม่โอเคนะถ้าน้องทำแบบนี้คือไม่คุ้มกับชื่อเสียง
ตกลงเขาให้คุณไหม
ไม่ให้ค่ะ
แต่มันมีภาพที่คุณกับทางคุณเชนไปรับเงินนะ
ใช่ไปรับที่ร้านเพชรคืออันนี้ตั้งใจไปรับจริงๆ
ตั้งไรไปรับอ่ะลองเปิดภาพนี้มาถูกไหมอันนี้คือคุณเชนไปรับนะ ขออีกภาพดิ อันนี้คุณเพชรพันปีนะกับคุณนะ
ค่ะ
อ่ะ เนี่ยแล้วกระเป๋าเบนซ์นั่นคือกระเป๋าของใคร
ของหนูค่ะ
ของข้างในมีเงินกลับไปไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มี
เขาบอกว่ากลับไปก่อนหนูก็กลับไปก่อน
ผมถามเอาตรงๆนะอาจารย์ลินเดี๋ยวค่อยไปไล่เรื่องนี้ต่อเอาว่าคุณรู้ไหมว่า24
ค่ะ
ล้านมันมีจริงหรือไม่มีจริง
หนูเริ่มสงสัยตั้งแต่ก่อนวันที่หนึ่ง เพราะว่าในอารมณ์แชทเนี่ยที่พวกพี่เห็นนะคะลินพลาดเองที่ลินไปพูดเล่นกับเขาเยอะเกินไปเรื่องของการเพ้อฝันว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งหนูเป็นคนเล่นหวยไง
แต่ตอนนี้สิ่งที่มันออกมามันเหมือนกับว่าคุณน่ะรับรู้เรื่องด้วยทั้งหมดแล้วพยายาม
ค่ะ
ถีบเรือทิ้งละโดดหนีละ
ไม่ถีบค่ะลินเป็นคนที่
คือเหมือนกับเคยลงเรือลำเดียวกับเพชรพันปีมาก่อน
ยินดีรับผิดชอบ ไม่ค่ะ
แล้ววันนี้ฉันไม่เอาแล้วเพราะกลัวเรื่องเข้าตัวคุณโดดเลยอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะหนูรู้ในจุดที่หนูพลาดและหนูอยากจบที่ความจริงหนู
งานของเพชรพันปีนะฮะเป็นอดีตนะฮะคุณนิกนะครับสวัสดีคุณนิกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนิกยืนยันใช่ไหมฮะคุณเป็นอดีตพนักงานของเพชรพันปีตำแหน่งอะไรฮะที่คุณทำ
โอ้โห ถ้านับตำแหน่งก็คือนับตำแหน่งไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างหมายความว่าไงฮะ
ก็ไม่ว่าจะจ่ายงานช่างส่งของหรือต่างๆนานาคือทำหมดค่ะทำทุกหน้าที่ไม่มีตำแหน่งตายตัวค่ะ
โอเคผมถามนิดนึงคุณรู้เรื่องราวทั้งหมดของเพชรพันปีเหรอฮะ
รู้ค่ะ
ผมถามหน่อย
รู้ดีด้วย
อะไรนะ
รู้ดีด้วยค่ะ
รู้ดีด้วย
ค่ะ
นี่มาลักษณะเหมือนคุณตุ่นเลยนะ คุณตุ่นของคุณวีนะ ผมต้องระวังพนักงานของผมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมันออกไปมันกลับมาเล่นผม อ่ะ ผมถามนิดนึง คุณนิก ไอ้หวย24 ล้านเนี่ย ตกลงถูกจริงหรือไม่จริงเอากันตรงๆเลยอ่ะ
หนูขอเล่าทีละ step เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้คือมันตัวละครเยอะมาก
เชิญครับ
ค่ะ ก็ลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่1ตุลานะคะ ที่มีข่าวออกว่าคุณเพชรพันปีถูกรางวัลที่1 24 ล้าน ขอยืนยันค่ะว่าไม่ได้ถูกจริง เป็นการเตรียมกันขึ้นมา และเตรียมกันขึ้นมาก่อนที่หวยจะออก โดยเริ่มจากคุณเพชรพันปีได้บอกกับหนู ซึ่งเป็นคนเดียวที่รับรู้เรื่องลอตเตอรี่รางวัลที่1ทิปที่จะเกิดขึ้น หนูเป็นคนเดียวในบริษัทที่รับรู้ เขาคุยกับหนูวันที่ 20 กันยาค่ะว่าจะมีการจัดฉากขึ้นมา ซึ่งหนูอ่ะก็เตือนไปแล้วว่าเฮ้ยมันจะดีหรอถ้าทำแบบนี้ แต่หนูก็ได้รับคำตอบว่าแบบ โดนด่าค่ะว่าแบบโง่ไม่มีสมองท้าวเวสสุวรรณอ่ะมาเข้าฝันบอกเลข6ตัวแล้วโพสต์ลง Facebook ตัวเองค่ะ Facebook ส่วนตัวเลยแบบมั่นใจมากว่างวดนี้จะถูกรางวัลที่1ถ้าไม่ถูกอ่ะเอาขี้มาปาหน้าได้เลย และหนูอ่ะก็ได้ให้หนูอ่ะไปอัดคลิปวิดีโอลงหน้าทอง ตัวเองทำเองลงเองแบบมูเองอะค่ะนักเลงพอ แล้วก็คุณบิ๊กเอ็มได้มาซื้อเพชรที่โรงงานจริงค่ะ
ครับ
และได้ทักมาว่าสวัสดีครับผมบิ๊กเอ็มอย่าลืมลอตเตอรี่นะครับได้ส่งลอตเตอรี่ให้ไปวันที่30กันยาเวลา 9:45 แต่ใบที่ส่งให้นั้นนะคะไม่ถูกรางวัล
เรามีภาพขึ้นนะ30
หนึ่งค่ะของคุณบิ๊กเอ็มก็คือเป็นรางวัลที่1ส่งให้เวลา 17:34 น.พอส่งให้คุณบิ๊กเอ็มเสร็จปุ๊บก็ส่งให้คุณรินลดา1ใบเป็นเวลา 17:34 น.เช่นเดียวกันค่ะซึ่งรางวัลก็ได้ออกไปแล้วแต่ทุกคนก็ยังมีการยืนยันว่า ยังถูกหวยอยู่ แล้วคุณรินก็ได้ทราบเรื่องจริงๆว่าลอตเตอรี่รางวัลที่1มันจัดฉากขึ้นมาเป็นรางวัลทิพย์ ได้มีการพูดคุยกับคุณเพชรพันปีประกาศผู้โชคดีร่วมอีกหนึ่งท่านตอน 4 โมงแล้วก็จะได้เตรียมภาพไว้สำหรับการโพสต์ข้อความนี้ก็คือคุยกันเมื่อวันที่30กันยาตามที่มีภาพค่ะมีภาพโชว์ใช่ไหมคะ แล้วก่อนหวยออกคุณบิ๊กเอ็มมีการจัดคอนเสิร์ตวันที่2วันที่1โพสต์เรื่องถูกหวย ว่าวันนี้จะถูกวันนี้ถูกหวยแล้วแล้วพรุ่งนี้วันที่วันจะขึ้นคอนเสิร์ต จะทำให้บัตรขายหมด แล้วก็ไปมอบเงินที่ King Power ว่าซื้อวันที่1ตุลาเวลา 13:16 น.แต่รางวัลนะคะไปหาจากไหนอ่ะหนูไม่ทราบหรือจริงๆแล้วจะมีแค่ใบเดียวแต่ถูกก๊อปปี้เหมือนที่ชาวเน็ตบอกมาว่าเป็นลายน้ำเดียวกันหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ
ครับ
วันที่ไปมอบเงินที่หงส์ทองค่ะได้เตรียมเงินไปที่17ล้านบาทเพื่อมอบให้ผู้โชคดีรางวัลที่1ทำให้กระแสดราม่าค่ะว่าเงินมามอบไม่ครบ แล้ว
คุณนิกครับ